ผมมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ การที่จะหว่านข้าวได้โดยที่ข้าวไม่เหลืองในกรณีที่หมักฟางแบบนี้ครับ มันมีเทคนิคในการ
สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตเกี่ยวกับ ฟางที่หมักไว้ วันนี้ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็วันที่เจ็ดครับเพื่อนๆครับ วันที่เจ็ด แล้วก็เพื่อนๆดูฟาง หลังจากที่ผมหยด จุลินทรีย์จาวปลวกไปได้ประมาณสามวันครับ สามวัน นี่ครับฟาง สีมันก็จะ เดี๋ยว มันจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ ถ้าสำหรับ วัยรุ่นใจร้อนนะครับ ก็ อย่างนี้ก็คือเอาได้เลยครับเพื่อนๆนะ ฮักดิฟเอาได้เลยครับ แต่ บอกไว้ก่อนนะครับ ข้าวเหลืองครับ ถ้าใครใจร้อนเอาตั้งแต่ช่วงนี้ครับเกิดข้าวก็จะมีอาการเหลืองเนาะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าแก๊สมันยังไม่หมดนะครับ มันย่อย ได้ก็จริงมันตีเทือกได้ก็จริงนะครับ นะเนี่ยที่ผมล้มแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ยังครับเพื่อนๆอันนี้เป็นที่มันเนี่ยมันสูงเลยน้ำนะผมก็จะพยายามกดให้มันอยู่ใต้เลนให้ได้ครับ เนี่ย วันนี้ฝนตกครับเพื่อนๆเสียงมันอาจจะไม่ชัดแล้วภาพมันอาจจะมีหยดน้ำเกาะที่เลนกล้อง ผมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ เราอยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศสดๆบรรยากาศเรียวๆที่ ที่เรามาทำงานในหน้างานจริงๆนะครับ ว่ามันคือจริงๆมันก็ไม่ได้สวยอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปหรอกครับ นี่ก็ ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับสงสัยแล้วก็อยากจะรู้ครับว่าเออ อ่านามันจะโหลมไหมเนี่ยมักไว้อย่างนี้ ถามว่าโหลมไหมเหรอครับ มันก็โหลมอ่ะนะครับเพื่อนๆ แต่ที่นี่โหลมนี่มันไม่ได้โหลมเหมือนในลักษณะแบบ เหมือนดินไม่ได้มักจุลินทรีย์จาวปลวกเพื่อนๆมันไม่ได้โหลมดูด มันโหลมไหลครับเนี่ยมันจะไหลแบบนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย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  ดินมันจะเละครับเพื่อนๆครับ เนี่ยมันจะไหลแบบนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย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 มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะไหลแบบนี้ครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เหตุเพราะว่าจุลินทรีย์จาวปลวกอ่ะมันทำให้อนุภาคของดินมันคลายตัวครับเพื่อนๆที่ที่มันจับกันนะครับที่มันเป็นดินเหนียวอ่ะนะ นี่มันก็คืออีกเรื่องหนึ่งครับเพื่อนๆที่ ผมอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าการใช้ปุ๋ยโพแทสเซียมสูงๆอ่ะเรามีหลายๆคนที่ request เรามาบอกว่าเออดินมันใช้ปุ๋ยอย่างนี้ดินมันไม่เหนียวมันไม่จับตัวเป็นก้อนมันไม่แข็งมันไม่กระด้างมันไม่ก้านเหรอ ก็จริงอะนะครับถ้าเกิดว่าใช้แบบเพื่อนๆโดยที่คุณจะไม่คืนอะไรให้กับดินเลยอ่ะมันก็แน่นอนครับมันก็เป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะ แต่สำหรับเราก็คือเราเข้าใจถึงเหตุของปัญหาที่ดีที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเราก็พยายามแก้ไขปัญหา ของดินเราเสมอครับในเรื่องของการทำให้ดินมัน คายอนุภาคของมันออก นะครับ เนี่ยฝนยังตกอยู่เลยครับ เนี่ยหยดน้ำเนี่ยครับ อันนี้เป็นบรรยากาศฝนกำลังตกเลยครับเพื่อนๆเรื่องของเรื่องคือจริงๆแล้วผม ก็อายุเยอะแล้วครับเพื่อนๆคือผมไม่อยากจะมานั่งอีหอบ ย่ำครับก็เลยใช้รถแทรกเตอร์ใหญ่เลยนะครับในการที่จะไปเนี่ยกดกดไอทิวฟางอีกรอบนึงครับให้มันจมแบบอย่างนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้มันจมแบบเนี้ย นะ ก็ผมก็เลยต้องเอาแทรกเตอร์มาผานจำ อีกรอบนึงครับ เพื่อให้ฟางมันจมดีๆครับแล้วก็มันย่อยนะครับ นี่ก็ถ้า ถ้าพูดถึงคนใจร้อนนะครับเพื่อนๆก็ก็ทำเทือกตีเทือกหวานได้เลยครับเนี่ยเจ็ดวัน เนี่ยภาพนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะเจ็ดวันครับ แต่ถ้าเกิดว่าถามผมเองว่าผมจะไปหวานตอนไหนก็ นู่นครับเพื่อนๆประมาณ อาจจะเป็นต้นเดือนกันยายนนะครับที่ผมจะลงมือหวานข้าวหอมมะลินะแปลงนี้ครับ
ผมมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ การที่จะหวานข้าวได้โดยที่ข้าวไม่เหลืองในกรณีที่หมักฟางแบบนี้ครับ มันมีเทคนิคในการสังเกตคือว่า ฟางเอ่อน้ำน้ำนี่ครับน้ำน้ำน้ำตัวนี้นะน้ำเนี่ยครับ น้ำที่เราย่ำย่ำไว้ครับ ถ้าน้ำมันเริ่มใสหรือค่อยๆใส่แล้วนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าแต่ว่ามันก็เริ่มใส่นะครับ ไอ้นั่นแสดงว่าแก๊สนะครับแก๊สของฟางแล้วนะครับมันเริ่มเริ่มน้อยหรือเริ่มหมดแล้ว เอ่อมันเป็นสัญญาณว่าถ้าหว่านเข้าไปแล้วเนี่ยข้าวก็จะไม่มีจะไม่กระทบกระเทือนเกี่ยวกับเรื่องของการเหลืองเรื่องของการเมาตอ นะครับ ดังนั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่เราใช้ในการสังเกต นะว่า ฟางที่หมักในระยะนี้แล้วเนี่ยมันพร้อมที่จะหว่านข้าวได้หรือยังนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆใจร้อนไอ้แค่พยายามขู่เข็นบังคับมันน่ะให้ ให้หว่านข้าวได้ครับเพื่อนๆ ใครก็ทำได้ครับแต่ปัญหาคือหลังจากหว่านไปแล้วเนี่ยข้าวจะมีอาการต้นเหลือง อาการยืนต้นแคะ ครับรากไม่ยืดนะครับ รากไม่เดิน ไม่ตอบสนองกับปุ๋ย เพราะว่ารากมันร้อนนะครับมันเจอกับแก๊สแล้วมันร้อนมันร้อนปุ๊บรากมันออกไม่ได้ครับ เออสิ่งนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็เพื่อนๆก็จะหัวเสีย แล้วก็มาคอมเมนต์แย่ๆที่ช่องอีกว่าลองทำวิธีคุณแล้วไหนคุณบอกว่า ข้าวจะงาม ไม่เห็นมันงามเลยข้าวฉันเหลืองทั้งนาเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกนะครับ มันจะต้อง เป็นอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลพอสมควรนะครับเพื่อนๆนะ ต้องต้องต้อง พิจารณาให้รอบคอบนิดนึงครับว่าว่าว่ามันควรหรือมันไม่ควรนะครับ ทีนี้มันมีปัญหาในกรณีที่เพื่อนๆหลายๆท่านที่หว่านไปแล้วบังเอิญหว่านไปแล้วเพราะรีบนะครับ เอ่อไม่รู้อาจจะมีเหตุผลจำเป็น เรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แนะนำครับ ถ้าในกรณีนี้ก็คือให้ปล่อยน้ำออกให้แห้งเลยครับเพื่อนๆให้ดินแตกระแหงเลยครับ ถ้ากรณีที่หว่านไปแล้วแล้วข้าวมีอาการเหลืองนะครับ ข้าวมีอาการแคะ รากดำนะครับ แนะนำว่าให้ปล่อยน้ำที่แปลงนาออกให้หมดเลยครับหลังจากที่คุม คุมหญ้าอยู่แล้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้วเปิดน้ำทิ้งให้แห้งเลยครับ ปัญหาเรื่องต้นเหลืองแล้วก็ข้าวไม่ตอบสนองกับปุ๋ยนี่ก็จะหายไป นะถ้าต้นเหตุมาจากแก๊สไข่เน่านะครับ นะถ้าต้นเหตุมาจากตอซังนะครับเนี่ยไอตอซังพวกนี้นะครับ นะก็ทำวิธีนั้นจะหายนะครับ คือให้ปล่อยน้ำระบายแก๊สขึ้น นะครับให้แก๊สมันระเหิดขึ้นข้างบน ให้ได้ครับ ปล่อยให้ดินแตกระแหงเลยครับ แต่ฤดูฝนเนี่ยมันก็ยากพอสมควรนะเพื่อนๆเนาะการที่จะทำให้ดินมันแตกระแหงนะครับดินเมื่อมันได้รับจุลินทรีย์ครับเพื่อนๆดินมันจะหลวมมากแล้วก็นิ่มครับ ดินจะหลวมและนิ่มเนี่ยครับมันจะคลายตัวและนิ่มและหลวมอย่างนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยมันจะมันจะนิ่มแล้วก็หลวมอย่างนี้ครับ เอ่อนี่คือข้อดีของการขุดเอาเจ้าฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมแมก แคลเซียม มาใช้ประโยชน์นะครับ นี่ก็คือ นี่คือวิธีของเรานะครับเนี่ย สภาพดินเหนียวนะครับเพื่อนๆดู แล้วเขาก็มีการคลายตัว แล้วเขาก็ยอมเรา ยอมที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชแล้วครับเนี่ยด้วยการทำงานของจุลินทรีย์นะครับ สภาพดินมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้า ถ้าดินมันไม่ยอมนะครับดินมันจะเหนียวเป็นก้อนเลยครับเพื่อนๆปั่นออกมาก็คือมันก็จะเป็นก้อนเป็นลูกอะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับเพื่อนๆ เนี่ยครับมันก็จะเละอย่างนี้ครับแล้วก็ฟางเราก็มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อืม เนี่ยฟางเราที่เราหมักไว้มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ